ตอนนี้กำลังเก็บงานนะครับ กำลังเก็บสันหลังอยู่นะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ เก็บสันหลังอยู่ตอนนี้ ตอนนี้กำลังทำฐานนะครับ ฝั่งโน้นกำลังทำฐาน อันนี้กำลังเก็บสันหลังพญานาคที่จะลงสี องค์ปู่อนันตะเก้าเศียรนะครับ
อันนี้เป็นเก้าเศียรนะครับ สนใจก็ติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า สาม แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า นะครับ องค์นี้นะครับความสูงนะครับอยู่ประมาณ นะครับสามเมตรแปดสิบถ้ารวมฐานก็สี่เมตรกว่านะครับ สี่เมตรกว่าๆได้สี่เมตรยี่สิบได้นะครับผม นะครับสนใจก็ติดต่อนะครับทีมงานเรานะครับไปปั้นนะครับ นะครับ
ครับ
องค์นี้เป็นองค์ปู่อนันตนาคราชนะครับเก้าเศียรนะครับ
อันไหนเบิด งอนเรียบร้อยพอแล้ว
มี
เออเดี๋ยวพอเก็บเอง
นะครับฐานหินเทียมนะครับเราปั้นนะครับเพิ่งเสร็จ
โอ้ยบ่ต้องเก็บหรอกมั้งเธอ
นะครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายนะครับแข็งแรงทุกท่านนะครับ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นฐานหินเหมือนกันนะครับ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นฐานนะครับอีก
ฝั่งนี้ก็เสร็จไปแล้วเมื่อวาน
หนึ่ง นะครับ ที่เราทำนะครับขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้งานของเรานะครับสวยงามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามพวกเรานะครับทีมงานนะครับ
มือ บางเทื่อมือนิ่งนิ่งนิ่งก็ขาตั้งอยู่ขาตั้งมันก็สั่นมือมันนิ่งกว่าอีก
นะครับช่างปั้นนะครับ
คนไทยเป็น
ปลายเดือนมีนานะครับผมเจอกันที่นะครับนครพนมนะครับประธานห้างนะครับนะครับผม นะครับ เรารับงานนะครับรับลายนะครับพี่ประธานห้างเสร็จนะครับเรียบร้อยคุยกันเรียบร้อยนะครับ
ละเอียดนะครับ
นะครับปลายเดือนมีนานะครับผมเจอกันที่นะครับนครพนมนะครับอำเภอบ้านแพงนะครับจังหวัดนครพนมนะ นะครับผม นะครับ
เอาน้ำมาดู
ฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านนะครับติดตามด้วยแล้วกันครับผม
หือ
บัด สิทธิชัยโยกาภักขวาเป็นที่เพิงใสเลิงเลิงไหลอ่อนโยยสิบไหวน้อมประกองกัน หรือสากองทวนทั่วปาทพีสีสุโธนาคาปทุมมาเทวีไทย น้อมกายใจถวายเสียงเสพสำเนียงงานทรง องค์นาคาร่างทอนไทยให้ได้สิ่งว่าลำโด วันธนาน้อมพ้องธรรมมาลา